ปู่สิบล้านนะคะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่าโชคดีเจริญพรญาติโยม
กราบนมัสการ
กราบ
เออ
ปู่
ฉายา
นมัสการครับ
นี่แหละ
ปู่สิบล้านนะคะ
ปู ร่องขนสิบล้านสุรินทร์แล้วนี่แหละของแท้แน่นอนเออ
ปู่ล่องหนสิบล้านเนาะปู่
อืมอืม
เอาเป็นยังไงปู่งวดที่ผ่านมาน่ะ ปู่ว่าปู่บ่ให้เลขสูตร
งวดเดียวมัน มัน มันร่องขนมันก็เข่าอยู่ได้พวกนึงมันก็เข่าอยู่เขามันสอนจอนมันก็เขา
เขาอยู่บ่ค่ะ
เขาก็บอกคอยกล้าปล่อยไอ้สิบหาหางแล้วบ่กล้าปล่อย
แต่ว่าปูบ่ปล่อยเนาะค่ะ
อืม บ่ปล่อย
อืม
เขาจะมาเสียของมันแล้วเขาเขาบอกเขามันเสียของมันเสียมันเสียเขาอีดิ
แต่มันกับเขาคือเก่าติปู
คือเขาเขาก็ ก็ให้บางนั้นไปว่า
โค้งสุดท้ายบ่ปู่
หกศูนย์หก หกศูนย์หกก็ สองศูนย์ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาหลายแบบ อันตราย
โอ้สองศูนย์เก้าเนาะ
มันไปซื้อยางละสิบใบมันก็ไป แล้วเนี่ยเขาเนี่ยสองศูนย์เก้าสิบใบสิบใบสี่หมื่น
อืม
โอ้
ลงทุนพันในสี่หมื่นก็ดีปานนั้นด้วย
ดีใจน้ำปู
ไว้เจียงได้หลาย
เขาเลขกันเลขท้ายหรือเลขหน้าก็ปู่ สองศูนย์เก้านี่เหรอ
ไม่ ว่ามันยัง เรียกถ่ายบ่ไม่ถ่ายนะทางบ่ถ่ายนะ สอง สองศูนย์เก้า ตัวให้มา
ค่ะปูงวดนี้ปูสิให้เลขอีหยังค่ะ
โอ้หลายตัวนี่ไปจดนี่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 จดให้มันนี่นี่
เลขล็อกเลขสูตรบ่ค่ะ
มันเป็นเลขสูตร
อืมอืม
มีจักตัวปู
สิบห้าหางเก่า
สิบห้าหาง
สิบห้า
สิบห้าหางเก่าอันนี้สามสามตัวก็มีมีสามสามอย่างนี่ มีสี่มีศูนย์ ศูนย์ สี่หนึ่งเก้า หาหนึ่งคือเก่า เพราะว่ามันจิบเลข
อื ม
ตัวอื่น งวดนี้สี่หนึ่งกับหาหนึ่งให้ระวังนี่เขาเลยซื้อเท่านั้นมีเงิน
อืม
ไม่ได้ได้ซื้อ
ฮะ
ตัว
ตัวไหนก็ปู
สี่
ได้ก็ปู
สี่หนึ่งกับหาหนึ่งซื้อรถไม่ได้ซื้อรถงวดเด้อ
มีเท่าไรซื้อรถ
มีเท่าใดซื้อรถติปู
อืมอืม
ตัวไหนก็ปู
สี่หนึ่งกับหาหนึ่ง
สี่หนึ่งกับหาหนึ่ง
อืม
มีเท่าใดซื้อรถวสันเอฟซี
โอ
อืมอืม
้ยปูมั่นใจดีเนาะ
มีเท่าไรให้ซื้อ
อืม สี่หนึ่งหาหนึ่งงวดนี้
สี่หนึ่งกับหาหนึ่งนี่เป็นฝันบ่ปูเหรอจังไหน
มันขอในล็อกเรานั้นไปตรงกับเลขฝาไอ้นั่นฝาเมียนนั่น
โอ้โห
เมียนไปตกฝาเมียนตบปึ๊บปึ๊บสามเที่ยวขอหวยเด้ออย่าไปให้เอฟซีเบิ่งให้ญาติให้โยมมันขึ้นมาแม่ สี่หนึ่งกับหาหนึ่งมันขึ้นมา นั่นเป็นจังซี่ก็มาตรงกับล็อกล็อกเขาคนเดียวไอ้ขอท้าตัวไหนบ้างตัวนี้ ซีเมนต์ตัวนั้น
ค่ะ เอาวันนี้ปูสิให้สูตรคำนวณชุดสิบห้าหางชุดใหญ่ชุดเต็มแม่นบ่ปู
แม่ชุดเต็มคือเก่า
ถ้าซื้ออยู่ในนี่ปูว่าจังไหนก็ค่ะ ซื้อหมดทุกตัวแน่นี่
หกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ย
ล้านเปอร์เซ็นต์
บ่ร้อยเป็นล้านเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์ที่เก่า
ถูกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม งวดรับประกันคือเก่านะผมรับประกันหลายงวดอ่ะ พอถึงมาไม่เห็นได้อย่างมาก <laughs> คือเก่าให้มันคือเก่าอยากซื้อเนี่ยคันพูดได้อยากติดต่อกับติดต่อเบอร์นี้เนี่ยลูกศิษย์ปู่พ่อปู่จะบอกบอกโดยตรงเพราะมันอันตรายเพราะ กฎหมายมหาศิลป์ของเขา
เบอร์ปูบ่นั่นจ้า
บัวปูกับบัวไอ้คนขับรถปูนี่แหละติดต่อโดยตรงเลยถามเขาเลยว่าปูให้ตัวใดบ้างมาถามเขารถ
เอาลงตำตำปู
เพราะปูอยู่อืม
เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะปู
เอาลงตำตำ
อ่านได้บ่ค่ะ
อืม อ่านได้นี่นี่ อ่านได้เลย
เบอร์โทรปู่ศูนย์เก้าสามห้า
อืม
เออ
สามหกเก้าแปดห้าแปด
เออ
อีกเบอร์หนึ่งคือศูนย์ห้าสองสามสี่เจ็ด
เออ
ศูนย์สองหกห้า
เออนี่
สองเบอร์มันบ่ปู่
แมนแมนถ้าติดต่อเลยตัวนี้ปูม
อืมค่ะ
มันอันตรายทั้งเมื่อผม มันจึงมาได้รู้รวยแบบไหนเนาะเออ
ถ้าผู้ใดโชคหมานแม่นบ่นี่ปู่
เออแมนเออเออโทรมาเลย
เอาปู่ข้าน้อยสิเขียนเลขแล้วดิวะนี่
เอาเขียนรถเนี่ยอืมเลย
ปูอ่านให้ฟังนะปู
ปู่อ่านสู่ฟังได้บ่ค่ะ
ได้รวม
ปูอ่านให้ฟังได้ค่ะปู
สี่หก
สี่หก
สามหก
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 แปดห้า
แปดห้า
หกสาม
หกสาม
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
สามสอง
สามสอง
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สามศูนย์
สามศูนย์
แปดหก
แปดหก
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เก้าสามแล้วก็สามตัวก็อยู่ไม่ตัวนี้
เก้าสาม
สามตัวต่อไปสามตัวก็
สามตัว
ศูนย์ สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
เออแค่นี้ละ นี่ใช้ได้เลยเออ
ปูร่องหนสิบล้านบ่ปู
แมนเออ นี่ละ
ปูลงหนสิบล้าน
นี่ ตัว อืม
สิบห้าชุดปกปู
อืมครับ
สองตัวสิบห้าชุดอีกสามตัวสองชุดบ่
อืม
สาม
ปกติสสามตัวบ่ค่อยปล่อยพวกนี้เพราะมันปล่อยมันบ่ยอมไปตัดกันเนาะเราต้องตัดให้นอนมือนี่
เดี๋ยว สุดเน้นก่อนสุด
อืม
เน้นตัวใดปู
เน้นตัวใดปู
แต่วงกลมครับ
ก็ว่าสี่หนึ่งหาหนึ่งนี่ว่ะ
สี่หนึ่งกับห้าหนึ่งเอาอยู่ใส่ละสี่หนึ่งบาทนี่
เออ
กลม
สี่หนึ่งหาหนึ่ง
สิบ่ตัด
โอ้สี่หนึ่งกับหาหนึ่งนี่ตั้งหากบ่ปู
เออ
สี่หนึ่งบ่มีอยู่นี่มีแต่หาหนึ่งมีแต่สามตัว
ปูอ่านให้ฟังซ้ำนี่เด้
ตัดออกแล้วว่ะอืม เขียนสี่หนึ่งใส่
สี่หนึ่งบ่ปู
สี่หนึ่งหันตัดออกจากสาม
เออ
กับหาหนึ่งตัวแดง
ตัว
เออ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 
จึงครึ่งรถเอา
นี่คือ
นี่เนาะ
เออวงกลมไว้เลยนั่นนะ
ตัวเน้น
อืม
อืมนี่ไว้เออ นะเออ แต่ตัวอื่นก็จะไปถิ่มนะมันมักที่เขาบอกบ่ออกคนนี้หวย <laughs> เออมันใจ เออ
ซื้อในนี่ถูกแน่นอนบ่ปู
แน่นอนถูกออกถูกแน่นอนแน่นอนเลยอันผู้ใดขันอยาก
ซื้อหมดดินี่นะ
มาเรียนเนี่ยครูผู้สอนเรียนเนี่ยบอกเขาเลย
บ่
สอนเลยหลักสูตรละหนึ่งหมื่นบาท ด่วนเด้อมาด่วนเมื่อไรแต่ก็เขาไม่ให้ลูกเกมไปครับยัง
ปูตัวแดงๆนี่สี่หนึ่งกับห้าหนึ่งนี่โตโตมากคักบอกปูนี่
แมนมักในใจซื้อหรอกแต่ แต่มันอันบอกออกก็ได้เพราะว่าพอดีบอกลีกที่ห้องมักมันสีบอกออกเดี๋ยวมาเข้าใจแน่เด้อ
มาเขียน
ปูสิบล้านเนาะ
เรามัก
เออ
เขียนเบอร์โทร
ออกตัวเฮา
เออเออ
ปูเนี่ย
บ่มักคือตัว
เออ
ปูเบอร์โทรเขียนเบอร์โทรปูก่อน
เออ อืม
ศูนย์เก้าสาม
เออ
ห้าสามหก
อืม ขันพูดอะไรอยากมาเลี้ยงสูตรปูกับเลี้ยงได้ก็เป็นหาอย่าง
เก้าแปดห้าแปด
แค่หลักสูตรเป็นหมื่น ผมมีเรื่องของฟรี
โอ้หลักสูตรเป็นหมื่น
ไม่ใช่ เออ
เดี๋ยวปู
เข้าทุกงวดบ่ปู
ทุกงวด สองงวดมันก็ได้กำไรแล้วแค่ซองขายซองละพันมันก็ได้กำไรแล้ว
ค่ะ
โอ
ปีเดียวกันนี้เป็นแสนแล้ว
้
ทางหันเบิ่งอันนะ
เออถูกต้องเออ
นี่บอดปูถูกบ่นี่ค่ะ
ถูกถูกถูก อันนี้เบอร์คนขับรถปูขบรถปู
ว่า
เออ ของปูอันนี้หกหานี่ไม่ออกเลยบอยหมดที่เรียกออกตัวนี้หกหา
โอ้ ออกเบอร์โทรเนาะปูเนาะ
เออเออ
นับไปอีก
เออนี่นี่
ลงเบอร์โทรให้เราน้ำเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
อืม
อันทั้งเทิงน่ะเบอร์โทรคนขับรถติปู
แมน
ห้าสามหก
อืมปูนี่หกหมดแล้วออกปูออกไว้บ่อยบ่อยบ่อยขนาดเลย
ใส่ปูซี่ให้แน่ปูโตมักคัก
เก้าแปด
แดงแดงเลยละ
แดงๆนี่มันบ่ครับ
เออเออ
อีกตัวหนึง
อืม
อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าสอง
อืม ลองไปลงลงเบิ้ง แต่ต้องซื้อทุกตัวด้วยเกี่ยวเป็นขิมตัวหนึ่งตัวตัวใด
สามสี่เจ็ด
ห้องมักมันอาจจะออกก็ได้มันแต่มันออกในล็อกกันละ
ศูนย์สอง
ครับ
นี่
ต้องซื้อมาทุกตัวว่าสันปูว่าพี่น้อง
นี่ตัว
อยู่ในรอบนี้ชั่วติปู
นี่ ชัวเห็นมันได้มาหลายปีบ่เคยผ่านจักกระเทีย
บ่เคยพลาดจักเทียนบ่ปู
แม่น
ซื้อซื้อสายาอยู่ในนี่คือ
สิบล้าน
ปู
ล่องหน
ต้องผล
ล่องหนสิบล้านเด้อพี่น้องนะ
แม่น
ฮะ
บ่เคยผ่านดอกหวยมูเนี่ย ยาก ไม่พลาด
บ่เคยพลาดมันบ่ปู
ไม่เคยพลาด
ครับ